สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้สวนเห็ดบ้านหม้อเรานะครับ ก็จะพามาเยี่ยมชมโรงเรือนเปิดดอกนางฟ้านะครับ หลังจากฝนตกติดต่อกันนะครับมา 3-4 วันนะครับ และทำให้สภาพอากาศเย็นลงแบบฉับพลันเลยนะครับ หนาวเลยล่ะครับผม มาดูกันว่าสวนเห็ดเรานะครับหรือโรงเรือนนางฟ้าเราที่จะพาไปชมนะครับ ว่ามีผลกระทบอะไรกับสภาพอากาศแบบนี้บ้างนะครับผม ก็ถึงแล้วนะครับผม สังเกตไหมครับเพื่อนๆ โล่งเลยนะครับ ไม่มีดอกเห็ดเลยนะครับ มีก็นิดหน่อยเองนะครับ แค่นี้เองนะฮะ นี่เองครับ เนาะ นะฮะ โล่งเลยครับเพื่อนๆ นะครับ ก็จะเห็นได้ชัดเลยนะครับว่าสภาพอากาศแบบนี้มีส่วนนะครับทำให้ดอกเห็ดหรือก้อนเห็ดเรามันไม่ออกดอกนะครับ นะฮะ นะครับ เพราะเราทำแบบโรงเรือนแบบเปิดนะครับ ไม่ได้ทำโรงเรือนแบบปิดนะครับ เราก็จะควบคุมอุณหภูมิยากนิดนึงนะครับผม เนี่ยฮะ เจอสภาพแบบนี้เข้าไปนะครับ จากเห็ดที่กำลังจะออกนะครับ ก็ทำให้ฝ่อและเหี่ยวตายไปนะครับ เราก็เนี่ยฮะ อย่างเช่นในก้อนนี้นะฮะ นะฮะ ก็เหี่ยวแล้วก็ตายไปนะครับ <coughs> เดี๋ยวเราก็คงภาวนานะครับ ให้อากาศมันอุ่นขึ้น เดี๋ยวก้อนเชื้อเห็ดมันก็จะแตกออกมาเองนะฮะ ขอบคุณครับ ไว้โอกาสหน้าจะพาไปรับชมกิจกรรมต่างๆในบ้านเราในสวนเห็ดบ้านหม้อนะครับ ว่าจะพาไปทำอะไรจะทำอะไรนะครับ กดติดตามกด Subscribe ไว้นะครับ